เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ใน map มีมc นะครับ ซึ่งเราจะมาสอนวิธีการหาเป็นส่วนของนี่นะครับ เป็นกระบองเนาะ กระบองตัวนี้ครับ นี่ครับอะไรนะ นี่ครับจะเป็นกระบองตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิว skill ไปด้วยแล้วก็คือผมจะรีวิวแล้วก็จะสอนวิธีการหานะครับ คือขั้นแรกนะครับ การที่เราจะได้มานะครับ คือไม่สิ คือถ้าเราอยากจะได้มันมานะครับขอให้เราไปที่เกาะสุดท้ายนะครับนี่หรือเรียกชื่อเกาะบิตบีทนะครับ ให้เรานะครับ ถ้าใครไม่มีประตูนะครับ ให้ใช้ทางอันนี้นะให้บินไปนะครับ แต่ถ้าใครมีประตูก็คว้าไปได้เลยนะนะคนแล้วนะครับ ให้เราดูไปที่ตรงนี้ครับที่มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับนี่นะซึ่งให้เราตีบอสวิตเตอร์บีตัวนี้นะครับนี่อันนี้ครับวิตเตอร์บีตัวนี้ครับจะมีโอกาส drop ถุงเงินนะ นี่จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะ ซึ่งให้เราตีครบห้าทุยให้เราตีจนกว่าจะได้5ถุง แล้วเรามาคุยกับเจ้าตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ1 ล้าน พร้อมกับถุงเงินของมิสเตอร์บีท5ถุงนะพอเราซื้อมันก็จะ drop เป็นกระบองอันนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกัน นี่ครับ skill แรกมันจะเป็น skill แบบนี้นะ แบบเป็นหมาหมุน แล้วเราก็กลิ้งไปข้างหน้าแล้วก่อนนี่แบบนี้ลอยขึ้นฟ้ายังได้แบบนี้นะทุกคนส่วนอันที่สองนะมันจะเป็นการทุ่มพื้นแล้วหมาตีหัวจะลงมาแล้วก่อนนี่จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยนี่เนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์ถ้าไม่ใช่ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ตอนนี้ขอให้ผมถึง100ผู้ติดตามเร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ